สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวีครักกันอีกรอบหนึ่งนะ วันนี้จะมาเล่น Minecraft Sao นะฮะ แต่ที่จริงไม่ได้ชื่อ Sao หรอกฮะ เลเวลยังอยู่เหมือนเดิม ลักษณะคือมันจะเป็นอย่างนี้ สุดยอดนะ พอเข้าไปปุ๊บ ดาบของเรากลายเป็นขวานนะ เนี่ยเราก็จะตีคนใหม่ๆมันเลยเขาเรียกว่า Sky Hard เดี๋ยวโหเจอหีบอ้าวเอาเอาโห เมื่อกี้เขาเรียกว่าตีเหนือเมฆตีเหนือเมฆเหรอ เอาโอ้ยเอาเหือ ไม่ให้ผมมีโอกาสได้สู้ไหมเนี่ย ขอร้องแล้วผมมีโอกาสที ขอร้องไม่ไหวเว้ย จะไปใช่ไหมนี่แหละฮะตีรัวตีรัวโอ้โหตีรัว ไปตายกลางอากาศซะ ไม่มีใครตีผมด้านหลังนะใช่ไหม เอามาเสียวเหลือเกิน โอ้โหเกาะเพชรมาแล้วฮะเกาะเพชรมาแล้วจ้าเกาะเพชรมาแล้ว ไอเพชรไอเพชรคนเคยเห็นขวานผมเคยเห็นคนที่ถือขวานไม้ฆ่าฆ่าดาบเพชรได้ ฆ่าคนที่ใส่เกาะเพชรครบชุดอะ คนนี้ผมต้องเป็นคนจัดการ อืมเบื่อแล้ว แล้วผู้โชคดีของวันนี้ที่คอมเมนต์ในรายการเราคือ วิสานุ ผู้ ยินดีด้วย ไปแล้วฮะโอ้โหเขาตีกันใหญ่ฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้ ผมตั้งชื่อคลิปว่าตายกลางอากาศดีไหมเนี่ย รู้สึกว่ามันจะตายกลางอากาศจริงๆเลย น้อยเอาดาบไม้ฉันคืนมา ฉันละเบื่อด่ะจริงๆเลย ไม่ไหวจะด่า หยุดหยุด ตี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 อย่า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 ผมไม่เคยฆ่าที่สักคนเลย แต่คนนี้จะเป็นคนแรกที่ผมฆ่าแล้วตาย ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวผม เราตายแล้วเลเวลเราจะลดลงหนึ่งเลเวลก็ไม่ต่างอะไรกับเริ่ม จะขันมามองหน้าอีก เริ่มต้นใหม่นะฮะ การที่โดดลงมีโอกาสลอยลอยน้อยมากลอยน้อยมาก โอ้อ้าวโอ้ผมไม่อยากเริ่มต้นใหม่ ขอร้องขอร้องขอร้องไม่อยากเริ่มต้นใหม่จริงๆ จริงๆไม่ได้ล้อเล่น อ้าว ดูสิไขปริศนาห้องนอนห้องนอนพิเศษไขปริศนาห้องนอนพิเศษ อืม ดูสิว่าจะออกไปแล้วตีได้ไหมสวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดี มีอะไรไอ้สตาร์ไอ้สตาร์ตีตีตีเอ้ยตีได้แล้วตีได้แล้วโอ้โหตรงนี้แหละจะเป็นเส้นเขต อือหือผมได้เลเวลสองโดดโลดตึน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  โดดไปซะ โดดไปซะ ฉันใช้วิชาวิ่งเร็ว ที่ว่าเซาลินสั่งสอนมา ที่ว่าเซาลินสั่งสอนมา โย เลเวลสามขวานหิน โอ้โห ดาบทองผมเกลียดสุดๆดาบทองตั้งฉายาให้ ขอบคุณมากตั้งฉายาให้ ขึ้นมาสีขวานทอง ขึ้นมาสีจะขวานทองข้างบน ขวานทองมาแล้วขวานทองโอ้ ผมฆ่าขวานทองแล้วแล้วก็ได้เกาะฟรีเกาะฟรีอ่ะ กลับก่อนกลับก่อนคนยังไม่ เออเลเวลห้าหรือเลเวลสี่อย่างนั้นก็ไม่ได้เลเวลหมด เลเวลหมดบี้ด้วย โอ้โหเลือดมันลดสุดยอดเลย ตื่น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 หนีอะไรหนีเขามุมมัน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 โอ้โห เลเวลห้าเกาะครบชุด เฮ้ยเลเวลหนึ่งเลยเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งข้ามันข้าเลเวลหนึ่งขวานทองหวัดดีไอ้ดาบทองดาบอุปกรณ์ทองอะทองปะทะทองอะดิ ทองปะทะทองอะอือหือตอนนี้โอ้ตีรัวโอ้ตีรัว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 เลยเลเวลเจ็ดดาบทองหือ ภูมิใจมากเดี๋ยวเดี๋ยว เอะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เกิดบ้าอะไรขึ้นผมเกาะหนังอยู่ จะจัดการคนนี้เองทำลายที่พักพิงผม จะโดดไป ตกแตกได้สูงแล้วไม่เป็นไรอ่ะเอาดิอ่ะโอ้โหผมหนีก่อนผมได้หนีผมได้หนีเลยเมื่อกี้มันเกิดปรากฏการณ์เขาเรียกว่า speed attack เร็วสุดยอด สุดยอดเลยเร็วสุดยอดเดี๋ยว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  diamond มาได้ไง diamond มาได้ไงเออลืมไปนี่มันเป็นรูป diamond มันก็เลยมาได้ใช่ไหมอ้าว ตายพร้อมใส่หน้า แสดงว่าเขาตายอย่างมีความสุขตายสายหน้า ให้เพื่อนลงมาตรงนี้สิไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ผมไม่กลัวเลย แบบเราจะจะโอเลเวลห้าเป็นไปไม่ได้ ผมเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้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 เออ เลเวลสี่ number four นะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวคลิปถึงยี่สิบวิเมื่อไหร่บอกไอ้ iron golem เพื่อจะเอาให้ผมเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม ไม่ผมไม่ยอมต้นใหม่เลยผมไม่รู้ผมมีแผนผมมีแผนผมมีแผน เลเวลสามอะเลเวลเลเวลสามอะเลเวลสี่เอาดิอ้าวโอ้โห ขอตั้งสติแป๊บหนึ่งเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น นายแยก skin ฉันมาอืมคนละ skin กันเลย หน้าแต่นายหน้าตาเหมือนฉันเลยนั่นน่ะ ใส่เสื้อกันหนาวใส่เสื้อกันหนาว creeper ด้วยนี่เขาไปแออัดอะไรกันเนี่ยแออัดอะไรกันแออัดอะไรกันแออัดอะไรกันโอ้โหตีรั้วโอ้โหตอนนี้ที่ปั๊มเวลเรา ที่ปั๊มเวลของเราที่ปั๊มเวลของเราที่ปั๊มโอ้โหนี่ฮะเราเจอไม้ปะทะ diamond นะตอนนี้อือหือตีไปแล้วโอ้โหไม้แพ้แต่ไม้แต่ไม้ไม่ยอมแพ้หินมาหินมา หินปะทะ diamond นะโอ้โหเขาตีเขาวิ่งไปเข้าไปตี diamond ด้วยดาบไม้ของเขาเขาจะชนะ diamond ได้หรือไม่และ diamond ก็ตายไปเลยที่สุดอ้าว ขออภัยนะ ผมไม่แน่ใจเข้าใหม่ปุ๊บของจะหายหมดหรือไม่ มาสักที ไม่มีของอะไรเลย สาสโนเกียวเลย ปิง มาแล้วนะตอนนี้อาขวานอยู่หานึกว่าขวาน ผมต้อง จดอาณาเขตเอาไว้มตีได้ตอนบล็อกไหน นายเดินไปอีกบล็อกหนึ่งสิเดินไปอีกบล็อกหนึ่งบล็อกหนึ่งน่ะแค่บล็อกเดียวเป็นไรไป ลุม diamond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  โอ้โหตอนนี้เราจะเห็นหนังปะทะ diamond ผมก็ช่วยฆ่าแรงหนึ่งผมช่วยฆ่า diamond คน ผมอุตส่าห์ช่วยฆ่า diamond นะ ผมอุตส่าห์นะ อุตส่าห์จริงๆอุตส่าห์จริงๆโอ้โหตีรัว ไม่เป็นโอ้โหเออ ตอนนี้โอ้โหสวิจักมาแล้วอืมแย่ง skin แย่ง skin ใครฮะแย่ง skin แย่ง skin ใครไม่ว่าแย่ง skin แย่ง skin ผม เราจะไปใส่ที่ทำให้คุณโดนเมื่อกี้ใครตีล่องหนเฮ้ยมันล่องหนเว้ยมันโปรอะไรล่องหน ผมเชื่อเมื่อกี้ผมเห็นรอยไม้วิ่งอ่ะมันอยู่ตรงนั้นน่ะนะ กลัวอะไรเพื่อน กลัวอะไร diamond ไปอยู่ตรงมุมทำไมเก่งกว่าฉันตั้งเยอะเราจะมาปะทะกันแล้วระหว่างไบดอนกับโอ้โห diamond ปะทะขวานไม้ฮะโอ้โหขวานไม้ชนะด้วยความสามัคคีรวม อืมเจอคนกินยาล่องหน ใช่เพื่อน คอยดูนะ เมื่อฉันเดินไปตรงนี้นะแต่สังเกตได้ว่ามีอย่างหนึ่งที่แปลกมาก คือฉันจะโดด ใครอ่ะนั่นมันใครอ่ะ จะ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  อืมเฮ้ยเจอแล้ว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 โอ้เจอแล้ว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 เจอ โอ้ สิ่งแรกที่ผมรู้คือ เก่งใช่ไหม เก่งใช่ไหมได้จัดการให้ ในเมื่อนายเก่งนัก นี่มันอะไร ฉันจะจัดการนายอีกอย่าง เดิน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 โอ้โหโอ้โหเออเออ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น โปกินยาล่องหน ล่องหนดู ล่องหนน่ะใช่คอยดูนะฉันเดินไปนะ ไม่มีใครตีฉันเลยนอกจากไอ้ล่องหนนั่นน่ะไอ้ล่องหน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  ผมรู้แล้วผมขอตั้งค่าอะไรนิดหน่อยขอบคุณที่ช่วยช่วยยังไง มาแล้วมาแล้วโอ้โหผมได้ตั้งค่าแบบไม่ได้ตั้งค่าแบบนี้มานานแล้ว มันจะทำให้ผมถนัดมากขึ้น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  อือหืออือหือhooyaตีรั้วตีรั้วโอ้โห อ่าเมื่อกี้ skin พี่โบ๊ทใครแย่งมา นี่เพื่อนฉันมีข่าวดีมาบอกคอยดูนะเตะมันด้วยพลังจิต เอออืม มีคนล่องหนมีคนล่องหนจริงด้วย ไอ้รองเท้าเหล็ก ไอ้รองเท้าเหล็กนั่นไงยาหมดฤทธิ์โดน ยาหมดฤทธิ์โดนผมว่ามันต้องไม่มีมากกว่าหนึ่งคนแน่ เห็นชัดเลยขอการหนังสือเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนผมพูดผิด อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับก่อนนี้ ผมจะมาโดดการสอนการโดดเชิญไว้ฮะ